เอาละครับก็สวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับ มา ตอนนี้ก็ได้เวลาที่เราจะออกไปฟาร์มนั่นเองครับนี่วันนี้บอกเลยครับว่าน่าจะฟาร์มทั้งวันเลยครับเพราะว่าคนในเซิร์ฟนี้มันก็ไม่มากด้วยไงมันก็เวลานี้ด้วยครับ นี่ เราก็จะมาฟาร์มนั่นเองครับ มาตอนนี้ก็จะไปยิงบอสอยู่นะทุกคนเป็นบอสทหารนะก็ อยู่บนเกาะนั่นเองครับเดี๋ยวเราก็จะไปบวกนั่นเองนี่ สำหรับคนที่ชอบแบบคลิปแนวฟาร์มแบบนี้ก็ ดูได้เพลินเลยครับเพราะว่าไม่รู้ว่าจะได้ยิงคนบ้านะวันนี้เนี่ย แล้วก็เอาครับ ไป เรามาฟาร์มสักวันหนึ่งนี่ มันต้องฟาร์มไงเซิร์ฟก็ต้นเกมด้วยครับเนี่ย เฮ้ เพื่อนเขากำจัดบ้านว่ะ บ้านแถวนี้ก็ไล่เก็บนะเดี๋ยวมันก็จะแหลกนั่นเองครับถ้ามีบ้านเยอะๆเนี่ย เฮ้ หายไปแล้ว เดี๋ยวเราก็ ไปเกาะนั่นเองครับทุกคนไม่รู้ว่าจะเจอคนเปล่านะถ้าเจอเราก็จะได้บวกนั่นเองครับนี่ ผมก็มี คิว บี อยู่นะตอนนี้เนี่ย ไป บ้านบอทว่ะน่าจะมีคนมาเอาแล้วเนี่ย เฮ้ย พวกนี้ล่ะเอาบ้านบอท ตกใจหมดเลยครับไม่เห็นนะเมื่อกี้เนี่ยมันแอบไหนวะ เดี๋ยวไปดูซะหน่อยครับว่า บ้านบอทหลังนี้จะมีอะไรบ้าง มันก็มีคนถามครับว่าจะให้ผมแบบ สอนแบบดูบ้านบอทนะก็จะสอนยังไงดีวะ นี่มันก็ ประมาณนี้แหละบ้านบอทนะถ้าเป็นไม้มันก็จะมี ไม้ล้วนๆแบบนี้เลยนะบ้านมันก็จะแปลกหน่อยไงมันก็ไม่เหมือนกับคนสร้างไงบ้านบอทนะผมก็จะบอกไม่ถูกเหมือนกันครับทุกคนก็ ลองไปเล่นกันดูนะถามเพื่อนดู ว่าบ้านบอทนี่มันเป็นยังไง อันนี้ก็บ้านบอทนะทุกคนดูดิมันก็จะทรงประมาณนี้ครับ เฮ้ ดูดิก็ถ้าเป็นไฮมันก็ไฮทั้งหลังเลยครับ แต่ก็ถ้าจะดูแบบง่ายๆก็นี่นะครับ มันจะมีตู้ขายของนะที่บ้านบอทเนี่ย มันก็ จะตั้งติดหน้าบ้านแบบนี้ครับ ลองดูนะ โอเค บ้านบอทหาย มาดูว่า จะมีอะไรบ้างครับเนี่ย ถ้าบ้านอยู่แถวนี้ก็ลากป้อมได้นะ แต่ก็บ้านอยู่ไกลไง เราก็เอาแค่ของก็พอแล้ว
Follow me.
เพื่อนเขากลับไปคราฟระเบิดเหรอ ผมก็มีอยู่ลูกหนึ่งครับเนี่ย แปะไปเลย อืม มันก็ใช้สองลูกนะ จะยิงก็ได้ครับกับปืน คิว บี นะ แต่ก็ จะเปลืองกระสุนนะ เจาะเอาดีกว่าครับกับระเบิดถังเนี่ย
Follow me.
เอ๊ะ ของในบิวครับ ก็จะมีหิน อะไรพันหนึ่งครับใช้ได้นะ น้ำมันดิบหนึ่งร้อยก็ถ้าไปกลั่นมันก็จะได้มาสี่ร้อยนะทุกคน เพราะว่า หนึ่งเนี่ยหนึ่งถังมันก็ได้สี่ไงถ้าย่อยเนี่ย มาเดี๋ยวมาดูของในกล่องครับ ของในบ้านบอท นี่ครับก็ จะมีประมาณนี้เลยนะ จะเป็นพวกดินปืนระเบิดถังกำมะถันพวกนี้ครับ ก็ใช้ได้อยู่ เราก็มาเจาะตอนที่มันจะพังเลยไง โอ้ย ของในบิวยังอยู่เลยครับ เพื่อนยังไม่เก็บนะ มีของก็จะรีเอา ยังมีพวกไม้พวกหินเนี่ยก็ ใช้ได้อยู่ เอาไปอัปเกรดบ้านครับ มีคนมาปะ อันนี้คนในเซิร์ฟก็ไม่เยอะนะทุกคน ตอนที่ผมเข้ามาเมื่อกี้ก็ไม่กี่คนเองครับเนี่ย แล้วก็ถึงจะมาต้องฟาร์มไง คนไม่มีแบบนี้ก็ ฟาร์มสะดวกเลยครับ มันก็จะไม่มีคนกวนไง ไปไหนเลยวะ เมื่อกี้ก็มีคนมาอยู่นะ ปิดไปครับ น่าจะเป็นพวกเมื่อกี้นะ ที่ไปเอาบ้านบอดไม้เนี่ย ประมาณนี้เลยครับของในกล่องนะก็จะมี นี่ครับอุปกรณ์เครื่องจักรกระป๋องแล้วก็เข็มและด้าย เราก็เก็บมาด้วยครับของพวกนี้เนี่ย เอาไว้ไปทำชุดเกราะได้นะ นี่เก็บมาให้หมดเลย จะได้ไปไหมในวันนี้ที่เกาะเนี่ย ตอนนี้ก็ของเต็มตัวเลยครับทุกคนผมว่า ต้องกลับบ้านก่อนแน่นอนว่ะ มากลับบ้านครับตอนนี้ก็ของเต็มตัวนะ เอาไปเก็บก่อนนั่นเองครับก่อนที่เราจะไป ยิงบอสนั่นเองเป็นบอสทหารครับ เพราะว่า เราจะได้ปืนดีๆแล้วก็ พวกระเบิดหรือว่าเป็นชุดเกราะพวกนี้ครับ ไป เฮ้ย รถไหล โอ้ยนี่ เอาว่ะ รถนี้มันอยากดีด เฮ้มันอยากให้ผมไปบินขึ้นบ้านแอปคันนี้เนี่ย สงสัยมันจะชอบใจแฮป ไป จะได้ไปเกาะสักทีหนึ่งแฮปเนี่ย ไม่รู้ว่ามีคนยิงยังนะ ในที่สุดก็ไปไม่ถึงเกาะนั่นเองแฮปเรือมาก่อนนะ แต่กล่องก็ยังอยู่แฮปทุกคนนี่ สงสัยมันไม่อยากให้ผมไปนะวันนี้เนี่ย มา มาดูกันครับว่า จะมีคนกดยังนะ ตอนนี้คือพร้อมบวกเลยครับใส่ชุดเต็มมากับปืน คิว บี เนี่ยแต่ก็ยังไม่เจอคนเลยนะ คนมันน้อยไงคนก็นอนกันหมดเลยครับ นี่ กล่องก็ยังไม่มีคนกดนะ แล้วก็ปล่อยแบบนี้ไว้ก่อนครับเดี๋ยวไปฟาร์มของก่อนนะ นี่ นี่สำหรับคนที่อยากยิงไอ้พวกนี้เนี่ยก็ยิงตามผมเมื่อกี้เลยครับไปแอบที่มันมีจุดนะมันจะมีมุมอยู่ มันก็จะไม่โดนลูกปืนนั่นเองครับ ไม่งั้นเราก็จะเสียเลือดฟรีนะ โอ้ กลเบา ยูซี่สักหน่อยก็ยังดี ตรงนี้หนึ่งตัวแฮปก็ ปล่อยดีกว่านะ เน่บอกแล้วว่าผมมีสูตรนะ ผมก็ให้เพื่อนเต้นก่อนสักท่าหนึ่งครับก่อนเปิดนะ เพราะว่าตอนที่ AirDrop มันเปิดเนี่ยผมเปิดทีไรนี่มันเกลือว่ะ แต่ว่า ถ้าเต้นดูนี่เหมือนแบบมันจะได้ของดีไง มันก็ไม่น่าเกี่ยวเลยครับแต่ผมว่าผมเปิดนี่มันได้ของดีไง เดี๋ยวมาดูรอบนี้ครับว่าจะได้ของดีเปล่านะ เดี๋ยวให้เพื่อนมันเต้นสักรอบหนึ่งครับ สักประมาณ สองสามวิไง เฮ้เอาเลยเพื่อน ปัง เฮ้ย ดูดิ เอ็ม โฟร์ Lewis ครับได้อยู่ ถือว่าไม่เกลือครับ
Nice, nice.
นี่ ลองไปเต้นดูครับทุกคนเผื่อว่า ทุกคนจะได้ปืนดีแบบนี้นะ มาผมว่าเราก็ น่าจะได้ไปสักทีหนึ่งแล้วก่อนนะ ยังไม่ได้ไปแล้วเนี่ย จะไปยิงบอสทหารเนี่ย ไปครับ เฮ้ย อย่าบอกว่าเพื่อนมันจะไปกับเรือนะ จะไปเหรอ ยาผมก็เหลือแค่หลอดเดียวเลยเนี่ย ไปครับทุกคนผมว่าเพื่อนมันไปเกาะแบบนี้เลยนะ เดี๋ยวลองไปยิงดูครับ แต่ก็ยาก็ไม่ค่อยเหลือแล้วผมเนี่ย เฮ้ยผมว่าผมตายก่อนว่ะ หรือว่าเพื่อนมันจะล่อให้วะ ผมก็ ถ้าล่อนี่พอยิงได้อยู่นะ บอสก็น่าจะยังอยู่นะ ไม่น่าจะมีคนมายิงแฮปทุกคนเนี่ย เราก็จะมาจัดการนั่นเองจะมายิงตั้งนานเลยเนี่ย เฮ้ย นี่เพื่อนบอกว่าให้ผมเอามีดไปฟันบอสว่ะ ผมว่าเพื่อนมันจะล่อให้แน่นอนครับเนี่ย จะลองดูนะ ว่าจะใช้วิธีไหนกัน ผมก็มีมีดอยู่ครับสองสามเล่มนะ มา ล่อไง เดี๋ยวจะให้เพื่อนไปเป็นตัวอย่างหน่อยครับว่าจะทำยังไง เน่มาดูกันครับทุกคน ว่าเพื่อนมันจะเข้าใกล้ยังไงนะ หรือว่าจะให้ผมยิงเรียกก่อน ผมไม่ค่อยได้มายิงเลยว่ะหลังๆนี่นะ ปกติก็ จะฟาร์มเมืองพวกนี้แหละไม่ค่อยได้มาจับเลยนะพวกบอสเมืองเนี่ย นี่มาเลยครับ ตอนนี้บอสมันยังไม่ติดกับนะทุกคน รอดูล่อก่อนนะ นี่เพื่อนเขาก็ยิงเรียกอยู่ เฮ้ยบอสมันหนีว่ะ บอสมันไม่อยากเล่นด้วยครับเนี่ย มันบอกว่าพวกนี้มันทำอะไรกัน นี่วิ่งมาหาผมแล้ว ถ้ายิงตอนที่มันวิ่งแบบนี้เราก็จะเสียยานะทุกคน แต่ก็มันก็ไวดีครับ เฮ้ย เอาเลยครับ จะวิ่งแบบนี้เหรอ อ่า บอสเริ่มยิงแล้ว นี่น่าจะติดเลยนะ ดูดิ ตอนที่วิ่งแบบนี้มันก็กระสุนมันไม่โดนตัวไง มันจะยิงแบบ ช้านิดนึงนะ แล้วก็ไปยิงได้นั่นเองครับ นี่ ใช้ได้เลยเพื่อน เดี๋ยวเราก็จะไปฟัน โอ้โห ผมว่านานแน่นอนว่ะ จะฟันบอสเนี่ย นี่ผมเคยฟันอยู่ครับในเซิร์ฟส่วนตัว โอ้โห ยิงดีกว่าครับ กระสุนก็มีนะ นี่ดูดิ ลดไปเยอะ นี่สองแม็ก สามแม็กโอ้โหเกือบตายแล้วทุกคน นี่ ตายเลยครับ ฟันก็ตายเลยนะ ประมาณสี่ห้าแม็กครับทุกคน นิดเดียวนะมันก็เลือดไม่เยอะไง
Nice.
ตายเรียบร้อยครับได้แม่บ้องคูณสี่ แล้วก็ตามนี้ครับของก็ใช้ได้อยู่นะ
Nice.
กระสุนก็ใช้ไม่เยอะนะ ยาก็ไม่ได้เสียนะทุกคนเพราะว่าเพื่อนมันก็วิ่งล่อให้ไง นี่ งานไว ก็ยิงเอาแฮปแป๊บเดียวนะ เราก็ไม่เสียเวลาด้วย มาไปฟาร์มอะไรต่อดีครับทุกคนตอนนี้ก็ บอสก็โดนจัดการเลยนะ เขาทำนั้นเลยครับ เอ๊ะเรือยังอยู่ จะระเบิดก่อนไหมเนี่ย เลือดก็เหลือนิดเดียวเลยผมก็เคยอยู่นะขับเรือตอนที่มันมีควันแบบนี้เนี่ยแล้วก็ แตกไปทั้งตี้เลยมันระเบิดไง แล้วก็ต้องดูเลือดเลือดเรือดีๆด้วยครับเนี่ย เฮ้ยเพื่อนจะไปแบบนี้ล่ะ ถอยหลังยาวแล้วเนี่ย มาครับตอนนี้ก็ถึงเวลาที่เราจะฟาร์มต่อนั่นเองครับทุกคนนี่ มันก็ เฮ้ย อัพเหล็กเลยเหรอ เพื่อนรวยว่ะ เห็นสร้างแคมป์จะยิงหอนะทุกคน มันก็มีหออยู่ที่ airport นะ แล้วก็จะยิงบนแคมป์นี่เลย นี่ครับอยู่ข้างหน้าเลยนะ นี่เห็นอยู่ เดี๋ยวจะมายิงดูครับทุกคน จะดูว่า เราจะได้ของดีหรือเปล่า นี่วันนี้ก็ฟาร์มทั้งวันเลยนะ เพื่อนก็น่าจะไปล่อครับก็จะเรียกให้มาใกล้ๆไง ถ้ามันอยู่ในเมืองก็ยิงยากนะมันก็น่าจะมีรถถังด้วยครับเนี่ย ยิงมาใกล้ๆดีกว่านะ อ่าเกือบจะลืมนะครับทุกคนก็ ถ้าใครอยากจะมายิงฮอเนี่ยแบบไม่เสียเลือดนะทำแบบนี้เลยครับ นี่ผมใช้บ่อยอยู่นะ ตรงนี้เราก็ ทำประตูเลยครับเป็นประตู ประตูใหญ่แล้วก็เป็นประตูเล็กแล้วแต่เลยนะ เห็นแล้วก็ วางตรงนี้เลยครับแล้วก็สามารถยุกแล้วก็ยิงได้ไง เดี๋ยวผมจะทำให้ดูครับผมก็ทำบ่อยนะ มันก็จะไม่เสียเลือดนั่นเองครับฮอมายังวะ เดี๋ยวเรียกฮอมาก่อนครับทุกคน เดี๋ยวเราก็มายิงกันดู มาแล้ว นี่เลยครับ ประมาณนี้ก็น่าจะยิงได้เลยนะ เดี๋ยวผมก็จะอยู่ในนี้เลยครับ แล้วก็ ลองดูว่า ถ้าตอนที่ฮอมันยิงมาเราก็จะโดนเปล่านะ นี่ตอนมันยิงมาผมก็จะปิดประตูนั่นเองครับมันก็จะโดนประตูนะ แต่ก็ ลองดูลองดู ถ้ามีหินแล้วก็เหล็กก็อัพได้นะ เพราะว่าถ้าเป็นไม้มันก็ยิงจะยิงได้ดูดิโอ้โห ผ่านโคตรไวเลยครับถ้าเป็นไม้นะ อัพเป็นเหล็กดีกว่านะ ยิงไปครับ ผมจะให้ดูตอนที่มันยิงมานะทุกคน เฮ้ยมันล็อกเพื่อนว่ะ เฮ้เอาเป็นว่าเราก็ยิงไปครับ ดูดิมันยิงมาแล้วผมก็ไม่โดนนะมันก็จะโดนประตูนั่นเองนะ ขวานขึ้นแล้วเฮ้ย โดนมันยิงครับ นี่ เดี๋ยวรื้อสร้างใหม่ก่อนนะ อันนี้มันเป็นไม้มันก็จะพังง่ายนะ ถ้าอัพเหล็กมันก็จะไม่พังนั่นเองครับ ดูดิโอ้โห รถไวมากแล้วเนี่ย น่าจะพังแล้วพอเนี่ย อ่าไฟลุกเลยครับ ก็ จะตกแล้วนะ แล้วก็ยิงไปครับ เรียบร้อยครับ ตกแล้ว รถถังมันเอาอ่ะ เฮ้ย นี่ ผมว่า เราจัดรถถังต่อได้เลยนะ แต่ก็ ปืนผมก็พังเลยนะ นี่ดูดิ มันยังเอาครับรถถังเนี่ย ยังปล่อยระเบิดมานะ ช่วงนี้ผมก็ตายบ่อยด้วยไงกับรถถังเนี่ย นี่ เรามีแค้นกันอยู่นะ เดี๋ยวต้องจัดครับ วันนี้ก็รอไปครับจนกว่าไฟมันจะหยุด จะหยุดไหม้นะ ดูดิ ยังเข้าไปไม่ได้ครับ มันก็ไฟก็ต้องแบบหยุดก่อน มันถึง ของจะ drop นั่นเอง นี่ คนก็ไม่ได้จะมาครับ คนก็ไม่ค่อยมีแล้วนะ เพื่อนมันจะเอารถถังต่อวะนี่ อยากเหมาทั้งหมดเลยครับวันนี้ ทั้งบอสเลยก็ฮอรถถัง แต่ก็ปืนผมก็พังเลยครับเนี่ย ถ้าจะยิงก็ต้องไปคราฟมาใหม่นะ อ่า นี่ครับ ของจากฮอ เอ็ม โฟร์ แล้วก็ แม่บ้องเป็นเลวิสตามนั้นเลยครับ นี่ แล้วก็มีล้อหลุดตรงนี้ด้วย เรียบร้อยครับ สำหรับห่อก็ยิงไม่ยากนะ ก็ลองมายิงกันดูนะทุกคน นี่แต่ก็ถ้าคนเยอะๆก็จะยิงยากหน่อยนะ มันก็จะโดนป่วนไง นี่คนน้อยมากเลย เพื่อนมันจัดฮออยู่ว่ะ ไม่ใช่ฮอดิ จัดรถถังอยู่ว่ะทุกคน โอเค เพื่อนนี่โซโล่เดี่ยวเลย กระสุนหมดนะ เพื่อนมันวิ่งกลับไปเก็บกระสุนนะ เราก็จะไปลองดูครับ อ่า นี่เลยครับรถถัง ผมจะมาแจมด้วยคน โอ้ย ไฟลุกแล้วล่ะ จะระเบิดเลยครับเนี่ย เฮ้ อันนี้เพื่อนมันยิงคนเดียวเลยนะ เฮ้ย ระเบิดเลยครับทุกคน โอ้โห เฮ้ เดี๋ยวมาดูของกันครับว่า อะไรนี่มันจะคุ้มสุดนะ วันนี้ผมก็ไปเรือแล้วก็ยิงบอส ยิง ยิงฮอนะ แล้วก็เป็น
Nice.
รถถังนั่นเองครับ มาดูว่าของอันไหนนะที่มันจะคุ้มนั่นเองนะทุกคน ลองมาดูนะ นี่ เมื่อกี้รถ เมื่อกี้ฮอมันก็ได้เป็นปืน เอ็ม เจ็ดหกสอง แล้วก็แม่บ้องนะ เลวิสด้วยครับ นี่ มาดูรถถังกันนะ ส่วน AirDrop ก็ไม่ใช่ AirDrop ดิ มันก็เป็นเรือนะ ได้เป็นปืน เอ็ม โฟร์ นั่นเองนะ ไปยังไม่หยุดเลยครับทุกคน นี่โคตรนาน แล้วก็ฉีดสเปรย์ไป นี่ฉีดแบบนี้เราจะได้ของดี ไม่เกี่ยวครับทุกคน มาไฟหมดสักทีหนึ่งครับ มาดูของนะ เฮ้ย โอ้โห เอ เค ฟาร์มานครับทุกคน นี่ตามนี่เลยนะ วันนี้ก็ถ้าเป็นของที่ดีสุดก็จากคอนะ เพราะว่ามันได้ปืน เอ็ม เจ็ดหกสอง แล้วก็ปืนเลวิส แล้วก็เป็นแม่บ้องนะ แล้วก็มีพวกอื่นครับ น่าจะเป็นหอนะ โอเค ก็เป็นไงกันบ้างครับ สำหรับวันนี้ก็วิ่งฟาร์มนะ ก็ทั้งวันเลยครับนี่ ก็มันก็ไม่มีคนให้ยิงไง ก็ตามนี้เลยครับเดี๋ยวค่อยไปหาฟาร์มของแล้วก็ไป raid นั่นเองนะ สำหรับเซิร์ฟนี้ โอเค เดี๋ยววันนี้ผมก็ไปก่อนแล้วกันครับ ยังไงก่อนจากไปก็ฝากกดไลค์ผมด้วยนะครับทุกคน บ๊ายบายครับ ไปละ